I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพูดเรื่องการยืนยันตัวตนนะครับผ่าน เจ้าตัวคนละครึ่งนะครับก็คือผมได้สิทธิ์แล้วนะครับ ทีนี้ครับผมยืนยันตัวตนผ่านมือถือไม่ผ่านนะครับผมเลยต้องไปยืนยันตัวตนผ่านธนาคารที่ตู้ ATM นะครับแล้วมันไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันติดตรงไหนบ้างนะครับผมทำยังไงถึงสุดท้ายนะครับผมผ่านได้นะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคมาลุยกันต่อเลยนะครับก็คือขั้นตอนเนี้ยผมผ่านแล้วครับ ลงทะเบียนเนี่ยผมผ่านแล้ว ได้ SMS แล้วนะครับแล้วก็โหลดแอปเป๋าตังแล้วครับทีนี้มันยังไม่ได้สิทธิ์ครับเดี๋ยวไปดูหัวข้อย่อยนะ หัวข้อย่อยคือนี่การยืนยันตัวตนครับก็คือ เรากดไปที่ G Wallet ครับแล้วก็ เข้าใช้งานครับเพราะว่าผมเคยใช้งานไว้แล้วครับ ทีนี้มันก็จะให้เรายืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนครับผมก็กดเข้าไป นี่แล้วก็มาตรงนี้ครับก็ถ่ายรูปปั๊วแล้วก็รอ OTP ครับปั๊ว แล้วก็สแกนหน้าครับปั๊บสแกนไปแล้วก็ขึ้นว่าไม่ผ่านครับให้ไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM นะครับอันนี้ผมยืนยันประมาณ 4-5 รอบนะ ไม่ผ่านสักรอบเลยครับไม่แน่ใจว่าบัตรประชาชนเราไม่ชัดแต่กล้องเราชัดเกินไปหรือเปล่านะครับอ่ะช่างมันผมก็ไปที่แบงค์นะครับผมกะว่า ใส่บัตรเข้าไปก็ได้เลยครับที่ไหนได้มันไม่ใช่แบบนั้นครับเดี๋ยวมาดูวิธีที่ทางเพจของกรุงไทยเขารีวิวไว้ครับ นี่ครับข้อมูลจากกรุงไทยครับขอขอบคุณด้วยนะครับ เนี่ยตู้หน้าตาประมาณนี้เด้อเข้าไปเลยครับทีนี้ มันก็อันนี้เขาบอกว่าจะหาตู้ยังไงครับก็ให้ search Google Map ครับ search ชื่อตามนี้เลยครับ นี่ครับทีนี้ก็มาที่ผมมาที่ตู้แล้ว มันก็จะมีคำสั่งยืนยันตัวตนแบบนี้เลยครับนี่ กดเข้าไปครับ แล้วก็ อ่านแล้วก็รับทราบนะครับแล้วก็รับรองทีนี้ก็อ่าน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 อีกครับแล้วก็ยินยอมครับปุ๊บ ให้เสียบบัตรครับผมเสียบเลยตู้แรกผมเสียบเลยปุ๊บเสียบไป สักพักหนึ่งเนี่ยแต่ว่านี่ครับการใส่บัตรก็ตามนี้นะครับเขามีบอกนะครับรูปเราจะต้องอยู่ตรงนี้นะ ผมก็แหย่เข้าไปครับแหย่เข้าไปมันไม่อ่านครับแหย่เข้าไปตั้งนานครับแล้วมันขึ้นว่า คุณไม่ใส่บัตรในเวลาที่กำหนดครับผมใส่ไปตั้งนานแล้วมันไม่ได้ครับทีนี้ แสดงว่ามันไม่ได้ใช่ไหมผมก็ดึงออกนะครับใส่ใหม่ขึ้นเหมือนกันครับขึ้นว่าเราไม่เสียบบัตรเข้าไปครับแต่เราเสียบเข้าไปแล้วครับก็คือไม่ได้ครับอันนี้คือเคสแรกนะครับผมก็เปลี่ยนตู้เป็นตู้ที่2ตู้ที่2ก็หยอดแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับขึ้นเหมือนกันครับขึ้นว่าเราไม่ได้เสียบบัตรตามเวลาที่เขากำหนดครับ ซึ่งจริงๆเราเสียบเข้าไปครับสรุปไม่ได้ครับทีนี้ ตู้2ไม่ได้แล้วนะไปตู้3ครับ ผมก็เข้าไปในห้างเลยนะครับเพื่อนๆทีนี้เสียบเข้าไปครับปุ๊บมันอ่านครับมันขึ้นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมโคตรดีใจเลยว่ามันได้แน่นอนนะครับ ขึ้นแบบนี้ครับ โปรดรอสักครู่ครับ ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนของท่าน ผมก็ดีใจแล้ว เสียบเข้าไปสักพักหนึ่งมันขึ้นแบบนี้ครับ ขออภัย <laughs> เครื่องไม่สามารถอ่านข้อมูลบัตรประชาชนได้นะครับ ให้เสียบใหม่อีก อ้าวเวรแล้ว ไม่ได้ครับ ผมก็เสียบอีกรอบ มันก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกันครับ ทีนี้เปลี่ยนตู้ครับ ตู้ที่ 4 ก็ขึ้นเหมือนกันครับ 4 รอบครับ 4 ตู้ครับไม่ได้ครับ จนมาถึงตู้ที่ 5 ครับ เสียบเข้าไปใหม่ปุ๊บ อ่านครับ รอสักครู่ แล้วก็ขึ้น Mission Complete ให้ผมครับ โอ้โห ผมนี่ดีใจโคตรๆครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ขึ้นแบบนี้ นี่ครับ เก็บข้อมูลไปตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นแบบนี้ ผมดีใจมาก ทีนี้ก็คิดว่า มันจะเข้าเลยครับ มันจะกดเข้าไปแล้วมันก็ให้เติมตังค์ได้เลยครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของผมคนเดียวหรือเปล่านะ ใครเป็นคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ก็คือพอมันกดเข้ามาเว้ย มันก็ให้เราเข้าตรงนี้ใหม่อีกรอบครับ เอ้า อะไรวะ แล้วก็ให้สแกนตรงนี้ใหม่อีกรอบเว้ย <laughs> อะไรวะ กูเพิ่งจะยืนยันตัวตนผ่านตู้ไป ไม่ได้เหรอวะเนี่ย ทีนี้สแกนใหม่ สแกนหน้าใหม่ 1 รอบ ไม่ได้ครับ แล้วก็ออกมาใหม่ เข้าใหม่ครับ สแกนใหม่อีก สแกนหน้าใหม่อีก ทั้งสแกนตู้ แล้วก็ต้องมาสแกนแอปอีกครับ เนี่ย สแกน2รอบครับ ได้ครับ โอ้โห มันไม่ง่ายนะครับ การ สแกนหน้าเนี่ยครับ ยืนยันตัวตน ผมคิดว่ามันจะง่ายครับ หรือว่าหน้าเราเปลี่ยนไปวะ เราหล่อขึ้นหรือว่าเราแย่ลงวะเนี่ย <laughs> เนี่ย กว่าจะได้ครับ ประมาณ2รอบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปเติมตังค์ได้นะครับ โอ้โห ใครเป็นบ้างครับ มาระบายให้ฟังหน่อยครับ ก็คือเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง ตู้แรกเสียบบัตรเข้าไปขึ้นว่าคุณไม่เสียบบัตร ทั้งที่คุณเสียบบัตรแล้ว ตู้2ก็ขึ้นเหมือนกันครับ ตู้3ก็ขึ้นว่า เก็บข้อมูลแล้วก็ไม่สามารถทำรายการต่อได้ครับ สแกนไม่สำเร็จ 4 ด้วยครับ สแกนไม่สำเร็จนะครับ 5 ถึงจะเก็บข้อมูลเราได้นะครับ ผมใช้ 5 ตู้นะครับ แล้วก็ต้องมายืนยันผ่านแอปอีก2รอบครับ เพื่อที่จะสามารถ ใช้การเติมตังค์ได้ครับ โอ้โห โคตรยากเลยครับ อ่ะ ระบายให้ฟังประมาณนี้ครับ ใครที่เจอแบบผมก็อย่ายอมแพ้ครับ ก็คือหาตู้ครับ หาตู้ให้ได้ก่อน เปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยไปถามพนักงานครับ อาจจะเป็นที่บัตรประชาชนเราหรือเปล่าด้วยนะครับ อันนี้มันมีหลายเหตุนะครับ ต้องค่อยๆหาเหตุกันไปนะครับ โอเคครับ ส่วนวิธีเติมเงินเดี๋ยว คลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ JS14 Artwork ด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ